สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่รัก คุณกำลังฟังเรื่องเล่าบนช่อง Min Min Audio ขอให้ทุกคนฟังอย่างเพลิดเพลินนะคะ ทันทีในวันรายงานตัวปีหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องของฉันก็ลนลานอ่านกฎหอพักออกมาเสียงดัง ถ้าหลังเที่ยงคืนมีเสียงเคาะอยู่ข้างนอก ห้ามเปิดไฟเด็ดขาด ฉันเดินไปข้างเตียงของเธอ เพราะเพิ่งเข้าห้องมาเตียง ยังไม่ได้ปูเครื่องนอน เลยถามเบาๆว่า ขอดูหน่อยได้ไหม เพื่อนร่วมห้องเหลือบมองฉัน แววตาตื่น ตระหนกยังไม่ทันจาง มือสั่นๆ ส่งสมุดบันทึกเล่มนั้นให้ฉัน ขอบสมุดบิ่นๆ กระดาษเหลืองซีดเหมือนใบไม้แห้งเหี่ยว พอฉันนั่งลงบนเตียงไม้เก่าแผ่นไม้ก็ร้องเอียดอาร์ตแสบหูราวเสียงครวญของคนใกล้ตาย เสียงนั้นชัดเป็นพิเศษในความเงียบงันเตียนโล่ง ที่เตียงริมหน้าต่างท่าทางลูบให้ผ้าปูเรียบเหมือนชะงักไปนิด ก่อนจะทำต่อ เปิดสมุดหน้าแรกๆ มีแต่ประโยคมาตรฐานพวกปิดไฟ ตรงเวลาประหยัดน้ำไฟรักษาความสะอาด พิมพ์หยาบหมึกเลอะเลือน ฉันพลิกไวๆ ผ่านกระดาษเหลืองกรอบไปจนปลายนิ้วสัมผัสข้อกำหนดโดดๆ อันหนึ่งที่กินเนื้อที่อยู่กลางหน้าในช่วงหลังของสมุด กฎข้อ 11 หลังเที่ยงคืน หากได้ยินเสียงเคาะจากนอกประตู ห้ามเปิดไฟดู โดยเด็ดขาดจงสงบนิ่ง รอให้เสียงเงียบไปเอง หากฝ่าฝืน รับผลลัพธ์เอง ตัวอักษรหนาสีดำให้ความรู้สึกเหมือนคำสั่งที่ไม่อนุญาตให้สงสัย นอกประตูเสียงเคาะ ฉันแค่นหัวเราะในใจ แต่ในตากลับเหลือบไปมองบานประตูเหล็กเป็นสนิมนั้นด้วยความหวาดหวาด แล้วในชั่วพริบตานั้นเอง ฟู ลมแรงลูกหนึ่งที่ไม่รู้พัดมาจากไหน ไม่มีวี่แววล่วงหน้าพลันหมุนวู่ขึ้นกลางห้องที่เงียบสนิทดุจผืนน้ำตาย เอียด อาร์ต บานพับประตูหวีดเสียงแหลมราวเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของผู้สิ้นลม ขยายก้องท่ามกลางความเงียบ ประตูห้องโดนแรงกระแทกผลักกระเด็น เริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรง บิดเบี้ยวผิดรูป ราวกับภายในบานประตูนั้นมีหนูเป็นฝูงกำลังกัดแทะ กระแทกชนอย่างบ้าคลั่ง คราบสกปรกเก่าๆ กับรอยขูดขีดบนประตูเหมือนแปรสภาพ เป็นภาพน่าเจ็บปวดมากมายกำลังกรีดร้อง ฮือฮือฮือ เราอยากกลับบ้าน เพื่อนเอทรุดฮวบลงพื้นสะอื้นฮอกแฮกขดตัวน่าสงสารสุดๆ เพื่อนบีเดินไปตบหลังเธออย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรไร อาจมีใครมาแกล้งก็ได้ หิวไหม เรามีช็อกโกแลตหน่อยนึงกินไหม ใช่ ใช่ ยุคไหน แล้วจะมีกฎเพี้ยนเพี้ยนแบบนั้น แน่ๆ ต้องเป็นการแกล้งกันเพื่อนบีเสริม นาฬิกาแขวนราคาถูกเข็มพลาสติกหมุน เสียงติกติกไถไหลผ่านหน้าปัดต่อเนื่อง กลายเป็นเสียงแหลมจี๊ด ราวกับตะไบสนิมนับร้อยกำลังกระหน่ำขูดกะโหลกคุณ กลางคืนข้นขลักไม่ยอมจาง หอพักเงียบงันดุจถูกปิดลมหายใจ บนอีกสามเตียง เสียงลมหายใจเบาจนแทบไม่มีอยู่ในจังหวะสม่ำเสมอเหมือนตั้งโปรแกรมไว้ มีเพียงสปริงเก่าข้างใต้แผ่นหลังฉัน ที่ทุกครั้งฉันพลิกตัวด้วยความไม่สบายใจก็จะครวญเบาๆ ในความเงียบเสียงนั้นชัดเจนจนปวดแปลบ ฉันเอาสมุดสอดไว้ใต้หมอนเนื้อกระดาษหยาบทะลุผ่านปลอกหมอน บางๆ ส่งความเย็นเฉียบมาถึงผิวแก้ม เวลาไหลเอื่อยในความมืดข้นเหนียว สติฉันถูกดึงตึงอยู่ระหว่างความล้าที่ต้องสวมบทและความตื่นเต้นที่รอคอย ท้ายที่สุด ก๊อก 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 เสียงชัดหนักแน่น ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ มีจังหวะที่ทำให้ฟันสั่นเสียว แล่นทะลุประตูเหล็กทะลวงลึกลงในความเงียบ มาแล้ว ทั้งร่างฉันแข็งทื่อในเสี้ยววินาที แล้วกลับอ่อนยวบในเสี้ยววินาทีถัดมา ความกลัวสุดขั้ว หัวใจเต้นโครมหน้าอกเลือดพุ่งขึ้นกระหม่อม แล้วเย็นเฉียบลงทันที ฝั่งตรงข้ามเตียงล่างชิดประตูดังเสียงผ้าเสียดสีกุกกัก เงาคนซึ่งอยู่ในความมืดเสมือนถูกเชือกที่มองไม่เห็นดึงให้ลุกขึ้นอย่างไร้เสียง นั่งตัวตรงทื่อๆ ในความมืดเห็นเป็นเงาร่างตั้งตรงหนึ่งร่าง คือเพื่อนบี เสียงพูดเย็นเฉียบราบเรียบปราศจากอารมณ์แผ่ซ่านออกมาดุจไอหมอกชื้น มันมาแล้ว ฉันขดตัวใต้ผ้าห่มสั่นยิ่งกว่าเดิม อย่าส่งเสียง เสียงนั้นเสริมขึ้นมาอย่างมั่นคงประหลาด ราวไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เพื่อนเอพลันสะบัดผ้าห่มออกเผยใบหน้าซีกหนึ่งขาวซีดบิดเบี้ยวด้วยความกลัว เสียงสั่นกระทั่งแตกพร่าเต็มไปด้วยสิ้นหวังและสะอื้น ขา ใคร ใครมา ในความมืดเงานั่งตรงนั้นเงียบไป2 วินาที ใน2 วินาทีนั้น ฉันสัมผัสได้ชัดว่าสายตาที่มองไม่เห็นจากอีกสองเตียงเบนมาที่ฉันพร้อมกัน แล้วเสียงเย็นเยียบก็เอ่ยอีกครั้งทีละคำเหมือนเข็มน้ำแข็งทิ่มลงไขสันหลัง คือคนที่เขียนกฎนั้น เพื่อนเอเผลอสูดดม หายใจ สะดุดวืดสั้นๆ ราววิญญาณใกล้หลุดจากร่าง ทั้งตัวเธอเหมือนถูกคำพูดนั้น ตีแตก ดีดพรวดลุกจากเตียง แรงเสียจนพื้นเตียงครางเหมือนเจ็บปวด ในห้วงตื่นตระหนกสุดขีดฉันราวถูกความหวาด สยองครอบงำ ควานมือใต้หมอน ฉุดสมุดขึ้นมาอย่างลนลาน ท่าทางกระชั้นชิดสุดสิ้น หวังกระดาษเสียดสีกันในความมืดดังสวบสวบแสบหู ฉันอาศัยความคุ้นมือกับเนื้อกระดาษพลิกย้อนอย่างบ้าคลั่ง ปลายนิ้วสั่นระริก เพราะกลัวเกินทน ท่าทางงุ่มง่ามสังกะตาย ในที่สุดปลายนิ้วก็แตะสันแข็งสากๆของหน้าปกท้ายเล่ม ใช่แล้ว ลมหายใจฉันสะดุดร่างกายแข็งค้างพอดีกับ แชะ ไฟเหลืองสลัวบนเพดานพลันสว่างวาบ แสงขาวซีดจ้าเยียบเหมือนน้ำหลากเย็น เฉียบทะลักลงท่วมทั้งหอพัก ฉันกรีดร้องสุดเสียงหลับตาปี น้ำตาพรั่งพรูทันที พร้อมกันนั้น สมุดในมือฉันปักตกลงบนพื้นปูนเย็นเฉียบ หน้ากางอยู่พอดีที่ปกหลัง ใครเปิดไฟ เสียงเพื่อนบี พุ่งสูงแหลมคมแฝงโทสะที่ไม่ใช่มนุษย์ จังหวะนี้แหละ ฉันฝืนลืมตาในแสงจ้า น้ำตาไหลพร่า แต่สายตากลับตรึงอยู่ที่สมุดบนพื้น เสียงฉันแหลกพร่าเจือสะอื้น กรีดร้องสุดขีด ปลายนิ้วชี้สั่นเทิมไปยังสมุดที่เปิดอ้าอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ เลือด ตัวหนังสือเลือดดูสิบนั้น มีตัวหนังสือเลือด เสียงฉันเหมือนก้อนหินโยนลงผิวน้ำตาย ทำลายความสงัดพังพินาศ เพื่อนดีที่เตียงริมหน้าต่าง ซึ่งหันหลังให้เสมอ ท่าทางดึงผ้าห่มชะงักค้าง เพื่อนบีในเงามืดเตียงชิดประตูผมหานาระยะ ขยับนิดๆ เพื่อนเอ ใต้แสงซีด เผือดหันหน้าฝืดๆมาทางฉัน บนใบหน้าหม่นเขียว เผยโพรงตา ดำสนิท ไร้วิญญาณ จับจ้องไม่ใช่ฉัน แต่คือสมุดบนพื้น คนทั้งห้องจ้องตรึงอยู่ที่สมุดเล่มนั้น ภายใต้แสงหน้าขนลุกบนปกแข็งสากของสมุด ปรากฏบรรทัดตัวอักษรคดเคี้ยว บิดเบี้ยว เป็นคราบหมึกแดงเข้มข้นเหนียวหนืด ยังไม่แห้งเด่นจะน่าบาดตา กฎอย่าเชื่อผู้ดูแลหอพักตัวเธอต่างหากคือฆาตกร บรรยากาศทั้งห้องถูกแช่แข็ง หนาวเยือกยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อนร่วมห้องทั้งสามคนร่างแข็ง ทื่อสั่นแผ่วๆใน ตาไร้วิญญาณล็อกอยู่กับตัวหนังสือเลือดนั้น ผู้ดูแลหอ ฆาตกร คำกล่าวหา เฉียบพลัน พลิกตรรกะทั้งมวล เหมือนระเบิดตกกลางผิวน้ำสงบบดขยี้ระเบียบทุกอย่าง อากาศอัดแน่นไปด้วยความเคลือบแคลง บ้าคลั่ง โกลาหลละสับสน ตอนนี้ทำไงดี ใครจะ เพื่อนเอเปล่งเสียงหอบทุมพร่าเหมือนคำถามสั่นกลัว บนใบหน้าตระหนกดวงตาว่างเปล่ากวาดไปมาระหว่างตัวหนังสือเลือด ขณะเดียวกันที่ลำคอของเธอกลับปรากฏรอยเขียวช้ำลึก บิดเบี้ยว ผิดธรรมชาติ นอกประตูเสียงกระแทกแรงขึ้นเรื่อยๆราว จะบดประตูให้แหลก ฉันกลัวจนวิญญาณแทบปลิ้น กลิ้งตก จากเตียง เข่ากระแทกพื้นเจ็บจี๊ด แต่ไม่ทันใส่ใจ คลานไปทางประตู ฉันทุ่มแรงทั้งหมด เอาตัวดันประตูไว้ ข้างนอกยังดัง ตุบตุบหนักหน่วง เพื่อนบีวิ่งมาช่วยเอาตัวพิงประตูด้วยกัน ดุจสัตว์ จนตรอกดิ้นครั้งท้าย ฉับพลัน นอกระเบียงทางเดินเงียบสนิท ทั้งหอพักเหมือนกลายเป็นสุสานใหญ่ เราหมดแรงพิงประตูเย็นเฉียบแล้วทรุดฮวบลง เพื่อนบีไถลตัวลงขดเป็นก้อนไหล่สั่น งัน งก ร้องไห้สะอื้น ติดขัด อย่างสิ้นหวัง สุดขีด ฉันกอดเธอแน่นศีรษะเธอ ฝังในตักฉัน ร่างสั่นกระทั่งเหมือนจะพังครืน ฉันคืบไปหยิบสมุด พลิกไปหน้าท้ายปลายนิ้ว ไล่ผ่านบรรทัดตัวหนาเร็วปรือ ตัวหนังสือเลือดสดเข้ม เมื่อครู่ที่กล่าวหาผู้ดูแลว่าเป็นฆาตกร จู่ๆกลับดิ้น พร่าหน้าเวทนา เหมือนสิ่งมีชีวิต ชักกระตุก บิดรูป เพียง3 วินาที ตัวอักษรนั้นเหมือนหลอมละลาย กลายเป็นคราบเลือดเหนียวเยิ้มไหลเปื้อนเสื้อฉัน หยดลงพื้นกระเบื้องเย็น ทันใดนั้นบรรทัดใหม่ก็ผุดขึ้นตรงที่เดิม ยังเป็นหมึกแดงเข้มหน้า ขยะแขยงเหนอะหนะไม่แห้ง แต่เนื้อหากลับตาลปัตรน่ากลัว กฎอย่าเชื่อเพื่อนร่วมห้องพวกเธอตายอยู่นอกประตูมาตั้งนานแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะบนประตูเหล็กดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้บ้าคลั่งรุนแรงที่สุด ไม่ใช่เคาะหนักๆอย่างก่อน แต่กลายเป็นทุบอย่างเสียสติ ราวกับสิ่งข้างนอกหมดความอดทนสิ้นเชิง หรือถูกความอาฆาตลึกดำเผาผลาญสติ ประตูเหล็กสั่นโคลงครวญดังจะปริแตก รอยร้าวเป็นใยแมงมุมแพร่กระจายฉับไวทั่วผิว ครืน เสียงระเบิดสะเทือนประตูเหล็กถูกผลักกระเด็นอ้าออก บานประตูกระแทกผนังดังสนั่นแล้วดีดกลับ ในกรอบประตูปรากฏเงาร่าง สวมเครื่องแบบสีแดงเข้มของผู้ดูแลหอ เงาร่างยืน ขวางปากทางรับแสงทางเดินสีเหลืองสลัวจากด้านหลัง เหมือนเทพผู้เฝ้าประตูเสด็จลงฉับพลัน กดทับด้วยบานมีหน้าขนพอง นั่นคือผู้ดูแล ผมหงอกกรอบหน้าตึงเฉยดุจหน้ากาก มือหนึ่งหิ้วพวงกุญแจทองเหลืองหนัก อึ้ง อีกมือกำสมุดทะเบียนปกแข็งแน่น แสงขาวซีดในห้องสาดบนใบหน้าแข็งทื่อ ยิ่งทำให้น่ากลัวสายตา เธอปัดผ่านสมุดบนพื้น แล้วหยุดที่ปกหลังอ้าค้าง จากนั้นแววตาเย็นเฉียบดั่งปลายเข็มก็กวาดช้าๆผ่านเพื่อนร่วมห้อง ทั้งสามผู้ยืนนิ่งทื่อ สุดท้ายมาหยุดที่ฉัน เอะอะอะไรนัก เสียงเธอแหบแห้งฝืด ราวกระดาษทราย ถูไม้ผุไร้อารมณ์ แต่แฝงอำนาจที่ไม่ให้ขัด ดึกดื่นร้องให้เหมือนผีกับปีศาจ การมาถึงของเธอ โดยเฉพาะเมื่อสายตาปะทะตัวอักษรเลือดบนปกสมุดเหมือนคำสั่งเงียบๆ เพื่อนร่วมห้องทั้งสามชะงัก ร่างสั่นน้อยๆ รอยช้ำม่วงคล้ำบนคอของเอชัดยิ่งขึ้น ภายใต้แสงกลายเป็นดุร้ายยิ่งกว่าเดิม เธอเริ่มหมุนคออย่างเชื่องช้าแข็งทื่อชวนสยองเหมือนจะหันไปมองประตู ใต้ผมหนาของดีผิวคอที่ม่วงคล้ำตึงแน่น ใบหน้าค่อยๆเผยสีเขียวหม่นประหลาด ดวงตาดำโบไร้ก้นจ้อง ผู้ดูแลอย่างไม่กระพริบ เสียงครืด คราดต่ำ ต่ำ แหบพร่าดังจากลำคอ ขา แต่ผู้ดูแลเหมือนไม่เห็นความวิปริตนั้น เธอก้าวเข้ามา รองเท้าผ้าดำซีดถูพื้นปูนโดยไร้เสียง ตามฝีเท้า เธอกลิ่นหนักอึ้งพวยพุ่งผสมฝุ่นการบูรและกลิ่นเน่าโบราณลึกดุดออกจากอุโมงค์หลุมศพ มันกลบความเย็นในห้องอย่างฉับไว ในตาขุ่นมัวของเธอจ้องฉันอีกครั้ง มีความสำรวจปนเฉยชา จางๆ เหมือนแววตามองของเข้าคลังชิ้นใหม่ ริมฝีปากแตกแห้งขยับน้อยๆ เพิ่งมา ฉันเชิดหน้าชุ่มน้ำตาในตา ตื่นตระหนก เกาะเกี่ยวเหมือนคนคว้าเส้นฟางเส้นสุดท้าย เสียงฉันแหบพร่าแตกหาย ขา คุณคะ ช่วยด้วยพวกเขา พวกเขา ปลายนิ้วฉันสั่นระริก ชี้ไปยังสามร่างที่แผ่กลิ่นคุกรุ่นร้ายกาจแล้วพลันชี้ไปยังสมุดที่อ้าพาดพื้น ในนั้น เขียนชัดพวกเขา ตายอยู่นอกประตูนานแล้ว เสียงร้องไห้ฉีกคอ โดยเฉพาะคำกล่าวหาท้ายสุดเหมือนจุดชนวนระเบิด ขา เพื่อนดีปะทุเสียงกรีดแหลม ไม่เป็นมนุษย์ดวงตาว่างเปล่า พลันลุกแดงดุ เรือนร่างแข็งทื่อบิดงอยู่ในท่าไม่เป็นธรรมชาติ พุ่งตัวมาข้างหน้ารุนแรงเหมือนจะกระโจน อีกสองคนขู่คำราม พร้อมกันเสียงต่ำเหมือนสัตว์ป่า รอยช้ำ คล้ำบนคอบิดเกลียว ขยุกขยิกเหมือนสิ่งมีชีวิต ในห้องลมเย็นกรูกราวกับทะลวงเข้ามาอุณหภูมิ ดิ่งวูบไฟกระพริบสติแตก เดี๋ยวสว่าง เดี๋ยวดับ นอกระเบียงกระจกที่แตกร้าว เป็นใยแมงมุมเหมือนพร้อมจะแตกกระจาย ทั้งห้องกลายเป็นนรกแห่งวิญญาณพิโรธ ในชั่วเสี้ยวอันตรายนั้น ผู้ดูแลยับ เธอไม่ถอย หากแต่ก้าวยาวขึ้นมาหนึ่งก้าวขวาง กั้นกลางชั้นกับสามร่างที่คำราม แขนผอมกรังเหมือนกิ่งไม้ยกสูงขึ้นฉับพลัน ไม่ได้ชี้มาที่ฉัน แต่ชี้ตรงไปยังสามร่างที่คุกรุ่นอาฆาตนั้น อีกมือเธอกางสมุดทะเบียนปกแข็งพับเปิดตรงหน้าล่าสุด พลานุภาพไร้รูปอันเย็นเยียบสุดขั้ว ราวมหาสมุทรหนักพันตันถาโถมออกจากกายชรานั้น มันบดขยี้คลื่นโทสะของเพื่อนร่วมห้องทั้งสามทันควัน ไฟหยุดกระพริบแสงขาวเย็นสาดสม่ำเสมอ เสียงทุบประตูนอกห้องเงียบกริบ สามเงาร่างซึ่งเมื่อครู่อีกเสี้ยววินาทียังเกรี้ยวกราดคำราม บัดนี้เหมือนถูกค้อนล่องหนทุบ ร่างสั่นกระตุก การเคลื่อนพุ่งตัวถูกตรึงแข็งเหมือนแมลงติดอยู่ในอำพัน แดงฉานในดวงตาว่างเปล่าดับพรึบ เหลือแต่ความหวาดกลัวกินลึกถึงไขกระดูก หวาดกลัวต่อไอความตาย โบราณบริสุทธิ์ที่แผ่จากผู้ดูแล เสียงขู่ในลำคอแปรเป็นครางสั่น เครือ ร่างแข็ง เกร็งสั่นระริก ดั่งเทียนริบหรี่กลางลม รอยช้ำที่คอเด่นชัด หลอนภายใต้แสง ผู้ดูแลไม่ใยดีต่อความหวาดหวั่นนั้น นิ้วกระดูกสันขยับน้อยๆ ดุจดีดสายล่องหนในอากาศ คำสั่งเงียบถูกส่งไป เพื่อนร่วมห้องทั้งสาม เชื่องเชื่องแข็งทื่อแน่นด้วยแค้นและขัดใจ แต่จำต้องทำตาม A ค่อยๆ ทื่อๆ เอนตัวลงเตียงดึงผ้าห่มคลุมศีรษะ D ถอยหายเข้าเงามืด B ชะงักนานกว่าตาลึกโบมองผู้ดูแลอย่างจดจ่ออัดแน่น ด้วยความซับซ้อนอาฆาตกลัว ก่อนสุดท้ายกลายเป็นความว่างตายด้าน เธอก็เช่นกัน ค่อยๆ ฝืน ฝืนทอดตัวลงดึงผ้าคลุม ในพริบตาห้องเหลือเพียงผู้ดูแลกับฉัน ผู้ที่หดตัวข้างประตูนิ่ง ราวหิน อำนาจหน้าครั่นคร้ามนั้นค่อยๆลดลงเหมือนน้ำลง ผู้ดูแลแขนลงช้าๆ ท่าทีแข็งทื่อ เธอก้มหน้าสายตาสาดมาที่ฉันอีกครั้ง คราวนี้ในดวงตาขุ่นนั้นเหมือนมี ความอ่อนล้าแวบหนึ่ง หรือแรงสะท้อนจากกลไกที่เพิ่งถูกเรียกใช้ แต่ในไม่ช้าระลอกอารมณ์นั้นก็ถูกน้ำตายกลืนหาย เธอก้มเก็บสมุดจากพื้นท่าทางแห้งและแข็ง ดวงตาพร่ำอองผ่านบรรทัดเลือดที่กล่าวหาเพื่อนร่วมห้องใบหน้าไม่เปลี่ยน แล้วเธอก้มดูหน้าในเล่มหนึ่ง นิ้วผอมเหี่ยวย่นลูบบนสมุดทะเบียนเหมือนกำลังยืนยันอะไรบางอย่าง เงยหน้าขึ้นเธอมองฉันอีกครั้ง สายตาเย็นชา เฉยเมยดุจติดป้ายบนของเข้าใหม่ ชื่อสองพยางค์แหบห้าวลอดริมฝีปากแตก ฉันยังคงงอ ตัวสั่นน้อยๆ ตอบเสียงเครือเบา หลี่เหวิน ผู้ดูแลหอพยักหน้าเฉยชาดูเหมือนชื่อหนึ่งในฐานข้อมูลมหึมาของเธอคือฝุ่นผงเม็ดเดียว เธอเปิดสมุดทะเบียนปกแข็งท่าทางไปทางฝืดๆ แล้วหยิบเศษดินสอที่คั่นอยู่ไส้สีเทาเข้มเกือบดำ นิ้วเธอหนีบดินสอช้าช้าเขียนใต้หน้าล่าสุดที่เต็มไปด้วยรายชื่อ หลี่เหวิน ลายมือเก้งก้างแต่กดหนักส่งอารมณ์เย็นเฉียบเชิงกล เขียนเสร็จปลายดินสอไม่ยกขึ้นแต่ลอยค้างตรงหลังชื่อ เธอเอียงหน่อย ดวงตาขุ่นเคลื่อนมาทางฉันเหมือนรออะไรบางอย่าง คำยืนยัน หรือเพียงหยุดสั้นๆ ก่อนปฏิบัติขั้นถัดไปของกระบวนการ พอดีตอนนั้นฉันคนที่ยังขดตัวสั่นอยู่ข้างประตูขยับ ฉันยันประตูเย็นเฉียบค่อยๆโงนเงนยืนขึ้น ท่วงท่ามีกลิ่นไอคนเพิ่งรอดตายแขนขาไร้เรี่ยวแรง ศีรษะก้มต่ำผมรุงรังบังหน้าเหลือให้เห็นคางเรียวกับริมฝีปากซีด เสียงฉันแผ่วแหบจากหมดแรงแต่ซ่อนแววสงบนิ่งประหลาดที่แทบมองไม่เห็น คุณคะ มือที่ถือดินสอชะงัก ดวงตาขุ่นจ้อง ฉันคอยท่า ฉันค่อยๆเงยหน้า ทุกคราบหวาดกลัวอับจนน้ำตาในเสี้ยววินาทีนั้นเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นปาดจนเกลี้ยง หายไร้ร่องรอย แทนที่ด้วยความเย็นชาเด็ดขาด ดวงตาว่างเปล่าลึกจนเหมือนบ่อน้ำโบราณสองบ่อที่กลืนกลายแสงทั้งหมด มุมปากค่อยๆกระตุกทีละน้อย โค้งขึ้น เป็นเส้นที่กล้ามเนื้อฝืนดึง ปราศจากอุณหภูมิ นั่นไม่ใช่รอยยิ้มเป็นเพียงสัญลักษณ์ว่างเปล่า สายตาฉันไล่ผ่านร่างแข็งๆของผู้ดูแลตกลง บนสมุดทะเบียนที่กางอยู่ตรงช่อง ว่างรอทำเครื่องหมายหลังชื่อตัวเอง เขียนเสร็จหรือยัง เสียงฉันยังเบา แต่คมเย็นเหมือนคม มีดที่ร้อนด้วยน้ำแข็งผ่าอากาศข้นหนืดในห้องออกเป็นเสียง ในตาผู้ดูแลคล้าย มีระลอกกระทบที่แผ่วเบาและยากเข้าใจโผล่เป็นครั้งแรก ร่างเธอยังคงท่าแข็งปลายดินสอค้างบนกระดาษ ฉันไม่รอคำตอบ และก็ไม่จำเป็น ฉันก้าวหนึ่งกึ่งฝันกึ่งตื่น เดินประชิด มือขวา มือเดียวกับที่เพิ่งแก้ไขเสร็จ เลื่อนพ้นแขนเสื้อชุด นอนกว้างๆ ปลายนิ้วชี้ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคราบข้นเหนียว สีแดง คล้ำเหมือนเลือดคั่ง สีเดียวกับที่เลอะจากสมุดเมื่อครู่ ภายใต้สายตาแข็งทื่อของผู้ดูแลบนกระดาษขาวของสมุดทะเบียน ปลายนิ้วฉันด้วยท่วงทีละเมียดเหี้ยม ปัดผ่านปลายดินสอของเธอ แตะเบาๆลงบนช่องว่างหลังคำว่าหลี่เหวิน ปลายนิ้วจรดลง ของเหลวแดงข้นบานเป็นดวงบนเนื้อกระดาษหยาบ แล้วตามแรงกดนิ้วฉัน ลากยาวลง เครื่องหมายแดงใหญ่บิดเบี้ยว คล้ายรอยยิ้มบิดบูด ถูกขีดชัดเจนถัดจากชื่อฉัน ร่างผู้ดูแล สะดุ้ง ราวถูกกระแสไฟล่องหน พุ่งทะลุ นิ้วผอมสั่นระริก เศษดิน สอ ก๊อกตกกระทบหน้ากระดาษ ดวงตาขุ่นของเธอจ้องตราแดงนั้น แน่น ตราที่คายลางร้าย แล้วเงยหน้าปะทะสายตาฉัน ใบหน้าฉันยังว่างเย็นเฉียบ ยังเป็นสัญลักษณ์ว่างบนมุมปาก ปลายนิ้วเปื้อนแดง คล้ำฉันหมุนมันเบาๆในอากาศ ถึงตาคุณแล้ว ฉันเอ่ยเบา เสียงแบนราบดุจผิวน้ำ ผู้ดูแลเหมือนหุ่นเชิดที่สายถูกตัด ร่างโงนเงน มือกระดูกงับที่คอตนเอง ในคอมีเสียงคะ ขา หายใจหืดแห้ง ราวท้องลมเก่าๆรั่ว บนใบหน้าเธอครั้งแรก เผยความเจ็บสุดขั้วและ ความหวาดผวา เหมือนตราแดงบนกระดาษประทับลงบนแกนการดำรงอยู่ของเธอพร้อมกัน ตาขุ่นค้างจ้องฉัน ประกายเย็นของผู้ดูแลลึกในในตาสั่นไหว เหมือนเทียนริบหรี่ก่อนถูกความกลัว ดิบดำกลืนมิด ฉันมองเธอกุมคอบิดตัว มองประกายสุดท้ายในตา ถูกมวลความสะพรึงมหึมากลบจมหาย มองร่างชรานั้น เริ่มสั่นงักงัก คุมไม่อยู่ สัญลักษณ์ว่างที่ริมฝีปากฉันเหมือนเข้มขึ้นอีกเส้น ในห้องเหลือเพียงเสียงหายใจของผู้ดูแล อ่อนลงเร็วลงเจ็บขึ้น ราวชีวิตกำลังถูกเชือกที่มองไม่เห็นรัดแน่นขึ้น แสงขาวซีดยาเยือกทาบลงบนตัวหนังสือใหญ่ในหน้าทะเบียน ขอแสดงความยินดีผู้ถือสิทธิ์ได้กำจัดผู้ดูแลแล้ว ตั้งแต่นี้ท่านจะเป็นผู้ดูแลคนใหม่ นอกหน้าต่างกิ่งแห้งทอด เงาบิดเบี้ยวบนกระจกฝุ่นเกาะ เคาะเบา เคาะเบาในความเงียบ พอฉันหันกลับ เพื่อนร่วมห้องและผู้ดูแลหายไป ห้องกลับสภาพเหมือนตอนฉันเพิ่งมาถึงประตูเหล็กเป็นสนิมแกว่งแผ่วตามลม ฉันก้าวออกไปฟ้าสว่างแล้ว เสื้อผ้าบนตัวฉันกลายเป็นชุดเครื่องแบบสีแดงเข้ม พวงกุญแจโลหะ หมุนเล่นอยู่ในมือ มีเสียงกริ๊งกริ๊งใสกังวาน ด้านหน้ามีนักศึกษาสาวเดินมาสุภาพเรียบร้อย ดวงตาจิ้งจอกหรี่เล็กน้อย แววเจ้าเล่ห์ส่องเธอยื่นมือออกมาช้าๆ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดูแลหนูเป็นนักศึกษาใหม่มา วันนี้คุณอยากรู้ชื่อหนูไหมคะ ฉันไม่ตอบเดินเฉียดผ่านไปหลังฉันมีเสียงเธอดึงประตูเหล็ก เอียด อาด ฉันหันขวับเตือนเธอเบาๆ น้องนักศึกษาอย่าลืมทำตามกฎในสมุดหอพักให้ดีล่ะ เธอพยักหน้าตอบด้วยน้ำเสียงว่านอนสอนง่าย ทราบแล้วค่ะ คุณผู้ดูแล พอหันกลับมุมปาก ฉันอดกระตุกไม่ได้ ต้องพยายามกดรอยยิ้มคลุ้มคลั่งที่กำลังพวยพุ่งในออก ปลายนิ้วฉันไม่หยุดหมุนพวงกุญแจ เสียงโลหะกระทบกัน แหลมบาดหู แต่ในหูฉันกลับเป็นทำนองอ่อนหวาน เกมใหม่กำลังจะเริ่มแล้ว เรื่องวันนี้จบเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะมีค่ำคืนที่สนุกกับ Min Min Audio แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ